EasyPact EZS MCCB เบรกเกอร์น้องใหม่ จาก ชไนเดอร์ อิเล็คทริค ง่ายจนใครๆก็ยกนิ้วให้ ง่ายต่อการเลือกใช้ ขนาดแอมป์เฟรม 100-630 แอมป์ ขนาดกระแส 16-600 แอมป์ เบรกเกอร์ EasyPact EZS เป็นชนิด 3 โพล กระแสการลัดวงจร 25/30 KA สำหรับรุ่น 100 แอมป์ กระแสการลัดวงจร 25/36 KA สำหรับรุ่น 160-250 แอมป์ กระแสการลัดวงจร 36/50 KA สำหรับรุ่น 400 แอมป์ขึ้นไป ผู้ซื้อเลือกใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน ครอบคลุมการใช้งานทั่วไป เหมาะสำหรับอาคารขนาดเล็กทั่วไป เช่น อพาร์ตเมนต์ หอพัก โรงแรมขนาดเล็ก โฮมสเตย์ อาคารพาณิชย์ เป็นต้น EasyPact EZS เหมาะสำหรับติดตั้งในตู้ Distribution Board ง่ายต่อการติดตั้ง มีขนาด 3 ไซส์เท่านั้น ง่ายต่อการออกแบบตู้ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการเลือกใช้ รุ่นกระแสทดแทนกันได้เลย โดยไม่ต้องเปลี่ยนแบบตู้ ขนาดเล็ก ประหยัดเนื้อที่ในการติดตั้ง มี QR Code บนตัวผลิตภัณฑ์ ให้สามารถเข้าถึงข้อมูลของเบรกเกอร์ได้ทันที โดยไม่ต้องค้นหาคู่มือ และสามารถดูวิดีโอแนะนำการติดตั้ง ให้การติดตั้งเป็นไปอย่างถูกต้อง ลดความผิดพลาดในการติดตั้ง ง่ายต่อการใช้งาน Trip Unit เป็นแบบ fix ไม่ต้องปรับตั้งค่า ลดความยุ่งยากและข้อผิดพลาด การันตีคุณภาพและอายุการใช้งานที่สูงสุด ด้วย ICS เท่ากับ 100 ICU ทนกระแสมากกว่า เบรกเกอร์จะเป็นแบบคันโยก มี 3 ตำแหน่งในการใช้งานนะครับ On Trip Off วิธี On เบรกเกอร์นะครับ เราจะดึงคันโยกมาตำแหน่ง Off ก่อน แล้วดันคันโยกไปตำแหน่ง On นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มทิป เราจะไม่สามารถ on เบรกเกอร์ได้ทันทีนะครับ ดึงคันโยกมาตำแหน่ง Off ดันคันโยกไปตำแหน่ง On นะครับ แบบนี้นะครับ วิธี on เบรกเกอร์ อุปกรณ์เสริมสำหรับเซอร์กิตเบรกเกอร์ EasyPact EZS ต้องถอดหน้ากากออกมานะครับสำหรับใส่อุปกรณ์เสริม อุปกรณ์เสริมสำหรับ Circuit Breaker EasyPact EZS สำหรับรุ่น 100 แอมป์ ชนิดที่ 1 Trip Release Coil จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัว Sun Trip และ Under Voltage Release ชนิดที่ 2 Auxiliary Signaling Contact จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ตัว Auxiliary Switch Alarm Switch Auxiliary Switch และ Alarm Switch อยู่ในตัวเดียวกัน ชนิดที่ 3 Rotary Handle จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัว Direct Rotary Handle และ Extend Rotary Handle อุปกรณ์เสริมสำหรับ Circuit Breaker EasyPact EZS สำหรับรุ่น 160-630 แอมป์ ชนิดที่ 1 Trip Release Coil จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัว Sun Trip และ Under Voltage Release ชนิดที่ 2 Auxiliary Signaling Contact Auxiliary Switch ชนิดที่ 3 Rotary Handle จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัว Direct Rotary Handle และ Extend Rotary Handle EasyPact EZS MCCB เบรกเกอร์น้องใหม่จาก Schneider Electric ง่ายจนใครๆ ก็ยกนิ้วให้ ง่ายต่อการเลือกใช้ ง่ายต่อการติดตั้ง ง่ายต่อการใช้งาน สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้